สวัสดีครับ ผมเต้ยจาก Khana Yacht Charter Khana Yacht Charter คือบริการเช่าเรือยอชต์และสปีดโบ๊ทแบบ private สุด Exclusive บนผืนน้ำเจ้าพระยาครับ ในเส้นทางกรุงเทพนนทบุรี แล้วก็เส้นทางใหม่อย่างปทุมธานี ด้วยเรือที่สามารถรองรับแขกได้อย่างหลากหลายสไตล์ ตั้งแต่ สองถึงหก ท่าน และสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ท่านครับ กับบริการสุดพิเศษที่จะเปิดโอกาสให้ลูกค้าทุกท่านสามารถออกแบบประสบการณ์การล่องเรือของท่านได้ ไม่ว่าจะเป็นวันและเวลาสถานที่หรือว่าเส้นทางกับบริการ Booking แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมเรือไซส์ใหญ่ที่สุดของ Khana Yacht Charter อย่างเรือทองเจ้าพระยาลำนี้นะครับ ด้วยฟังก์ชันที่สามารถจุลูกค้าได้มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ท่าน พร้อมการบริการอย่างเต็มรูปแบบสุด Exclusive ด้วยไซส์ หนึ่งร้อยห้า ฟุต หรือราวๆ สามสิบสอง เมตร ที่มีการแบ่งสัดส่วนการใช้งานออกเป็น สาม ชั้นครับ ที่ผมยืนอยู่ขณะนี้คือห้องบริการหลักของเรือทองเจ้าพระยานะครับ ที่จะใช้พื้นที่ทั้งหมดเป็นในส่วนของห้องอาหาร แบ่งโต๊ะออกเป็น สอง ฝั่ง สามารถรองรับได้มากถึง หกสิบ ที่นั่ง ในส่วนของด้านข้างก็สามารถมองวิวได้ผ่านกระจกบานใหญ่ทั้งคู่นะครับผม พร้อมด้วยเครื่องปรับอากาศ ทีวี สอง ตัว เครื่องเสียง ไมโครโฟน แล้วก็คาราโอเกะครับ เหมาะแก่การจัดสังสรรค์แบบตั้งแต่กลุ่มเล็กๆ ไปจนถึงหมู่คณะ สะดวกสบายด้วยห้องน้ำในตัวแบ่งชายหญิงอย่างชัดเจนครับ และตอนนี้ผมก็อยู่บนชั้นดาดฟ้าของเรือทองเจ้าพระยานะครับ พื้นที่ส่วนนี้จะถูกปูด้วยพื้นหญ้าเทียมทั้งหมดที่ลูกค้าสามารถตั้งโต๊ะทานอาหาร หรือว่าจะจัดมินิคอนเสิร์ตหรือว่า activity ของออฟฟิศหรือว่าจะเป็นในส่วนของการขอแต่งงานด้านบนนี้ก็นิยมเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าด้านบนนี้เราจะสามารถเห็นวิวได้ทั้ง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็บรรยากาศดีมากอากาศดีมากแน่นอนครับผมถัดลงมาจะเป็นโซนหัวเรือนะครับที่สามารถเดินออกมาได้ทางข้างเรือนะครับ เหมาะแก่การถ่ายรูปเป็นอย่างมากสำหรับใครที่อยากจะเช็คอินทางด้านหัวเรือสวยๆอย่างนี้ก็อย่าลืมแท็ก Khana Yacht Charter หรือว่าติดแฮชแท็ก Khana Yacht Charter แล้วก็ Khana Cruise มาได้ครับ หรือว่าใครที่สนใจจะมาชมวิวหัวเรือแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเพื่อรับลมที่นี่เหมาะมากเลยนะครับนอกจากนี้เรือทองเจ้าพระยายังสามารถรองรับแขก วี ไอ พี ได้ทางด้านห้องหัวเรือนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะสามารถจุได้อีกประมาณ ยี่สิบ ท่านเหมาะแก่แขก วี ไอ พี เป็นอย่างมาก พร้อมด้วยกระจกที่สามารถมองเห็นวิวเจ้าพระยาได้อย่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา รับประกันความสวยงามของเจ้าพระยาเลยครับ หลังจากที่ผมได้พาดูโดยรวมของเรือทองเจ้าพระยาไปแล้ว ตอนนี้ผมก็ถึงโซนที่เรียกเรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลักของเรือทองเจ้าพระยาก็ว่าได้นั่นคือโซนอาหารนะครับ และตอนนี้ผมก็อยู่บุคคลที่เรียกว่าเป็นหัวใจของเรือทองเจ้าพระยาเหมือนกัน สวัสดีครับคุณป๊อป
สวัสดีครับคุณเต้ย
นี่ครับคุณป๊อปคือหัวใจของเรือทองเจ้าพระยาของจริง เพราะเป็นหัวหน้าของทีมครัว
ครับผม
ให้ช่วยเล่าคร่าวๆได้ไหมว่าวันนี้มีกระบวนการทำงานยังไงบ้างฮะ
เรานะครับเป็นทีมอาหารที่ดูแลเรื่องอาหารให้กับเรือทองเจ้าพระยานะครับตั้งแต่แรกที่เราได้รับบีฟมาเนี่ยเราก็จะคุยกับลูกค้าก่อนว่าลูกค้าอยากได้จัดงานเป็นแบบไหนเป็นงานทางการไม่เป็นทางการเป็นงานวันเกิดงานแต่งอะไรเงี้ยครับหรือว่าลูกค้าก็สามารถเลือกธีมสีเองได้หมดเลย
อืม อืม
แล้วเราก็จะมีเมนูกว่าร้อยเมนูเนี่ยทั้งไทยแล้วก็นานาชาติให้ลูกค้าได้เลือก
โอ้โหพอพูดถึงอาหารแล้วผมได้กลิ่นมาจากด้านหลังเลยนะ
<laughs>
ไหนวันนี้คุณป๊อปเตรียมอาหารอะไรมาให้
ได้ครับลองดูลองดู
ลูกค้าได้ ลองลิ้มลองกันบ้างฮะ
ได้วันนี้ก็จะเป็นแกงเขียวหวานไก่ยอดมะพร้าวนะครับแล้วก็เป็นหมูอบสับปะรดผัดฉ่าทะเลนะครับต่อมาเป็นกุ้งทอดกระเทียมนะครับ
อ่า อืม
แล้วก็เป็นปีกไก่ทอดน้ำปลาในหม้อก็จะเป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นกับผลไม้อีกสองชนิดก็คือแตงโมกับแคนตาลูป
โอ้โหจะเห็นได้ว่าเมนูนี้ไม่แพ้บนบกเลยนะครับ
นะครับ ใช่ไม่แพ้กันเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราอะใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิตไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบสดใหม่สะอาดนะครับนอกจากอาหารสะอาดแล้วเนี่ยพนักงานของเราก็บริการด้วยความสะอาดก็คือจะมีใส่ถุงมือใส่แมสป้องกันนะครับ
อืมเรียกได้ว่าคุณภาพคับแก้ว
แน่นอน
โอเคฮะก็เดี๋ยวเราพาไปดูอาหารแล้วก็บรรยากาศของการล่องเรือในวันนี้กันดีกว่าครับและทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่ลูกค้าทุกท่านจะได้รับเมื่อขึ้นมาอยู่บนเรือทองเจ้าพระยาลำนี้ กับวิวแม่น้ำเจ้าพระยาที่จะพาคุณล่องผ่านในเส้นทางกรุงเทพนนทบุรีและเส้นทางใหม่อย่างปทุมธานี ด้วยการบริการสุด Exclusive ที่พร้อมจะรองรับคุณลูกค้าทุกท่านในทุกความต้องการไม่ว่าคุณจะมากับครอบครัวหรือว่าการสังสรรค์ในกลุ่มใหญ่ โดยมีทีม Khana Yacht Charter พร้อมให้บริการคุณระหว่างการล่องเรือสุดพิเศษบนเรือลำนี้